ครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมได้นำสาระความรู้ในเรื่องของการคัดค้านการเลือกตั้งมาพูดคุยกันนะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ที่จะจัดให้มีการออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้ง ในวันอาทิตย์ที่ 20 ธันวาคม 2563 นี้นะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเรื่องของการคัดค้านการเลือกตั้งเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะเรียนรู้ หรืออยากจะรับทราบข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์นะครับ คุณผู้ชมสามารถเรียนรู้ได้ทุกวันนะครับ เพียงกดติดตามทางช่องสนุกเรียนรู้นะครับ การคัดค้านการเลือกตั้งเนี่ยนะครับ หากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง หรือผู้สมัครรับเลือกตั้งนะครับ เห็นว่าการเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งที่ตนมีสิทธิ์เลือกตั้ง หรือที่ตนสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยมิได้เป็นไปโดยสุจริต หรือเที่ยงธรรม หรือไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับก็สามารถที่จะยื่นคัดค้านต่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง ตั้งแต่วันที่ประกาศให้มีการเลือกตั้งนะครับ ไปจนถึง 30 วัน นับแต่วันประกาศผลการเลือกตั้งนะครับ ก็หมายถึงว่าคัดค้านได้ตั้งแต่วันที่เขามีการประกาศให้มีการเลือกตั้งเลยนะครับ และก็สามารถที่จะยื่นคัดค้านได้นะครับจนถึง 30 วัน นับจากวันประกาศผลแล้วเนี่ยไปอีก 30 วันยังคัดค้านได้นะครับเว้นแต่การคัดค้านในเรื่องดังต่อไปนี้นะครับ อันแรกก็คือค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งของผู้สมัคร หรือการยื่นบัญชีรายรับและรายจ่ายในการเลือกตั้งของผู้สมัคร อาจยื่นคัดค้านได้ตั้งแต่วันเลือกตั้งจนถึง 180 วัน นับแต่วันประกาศผลการเลือกตั้งนะครับ หรือการนับคะแนนเนี่ยให้คัดค้านในระหว่างเวลาที่ยังนับคะแนนไม่แล้วเสร็จ หรือในกรณีคัดค้านการรวมคะแนนเนี่ยให้คัดค้านก่อนประกาศผลการนับคะแนนที่หน่วยเลือกตั้งนะครับ และนี่ก็คือการคัดค้านการเลือกตั้งนั่นเองนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านพอสมควร เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสาร และเรียนรู้สาระดีๆ ในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ